เรื่อง มนต์วิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ นครพาราณสี เป็นนครที่มีความเจริญรุ่งเรือง และเป็นศูนย์รวมของการศึกษาศิลปวิทยาในแขนงต่างๆ ในตอนนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งได้เดินทางไปศึกษาศิลปวิทยา ยังเมืองตักกศิลา เขาได้เลือกเรียนในสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ผู้มีความเชี่ยวชาญท่านหนึ่ง ชายหนุ่มเป็นคนขยันหมั่นเพียร ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เขาจึงเป็นที่รักของอาจารย์อย่างยิ่ง เมื่อการเวลาผ่านไป ศิษย์ทั้งหลายได้ความรู้จากอาจารย์กันมากมาย ยกเว้นชายหนุ่มผู้นี้ที่จำความรู้อะไรไม่ได้เลย แม้ว่าจะขยันหมั่นเพียรสักเท่าใด แต่เนื่องจากเป็นคนปัญญาทึบ จึงไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างตั้งใจ จนในที่สุดก็เกิดความท้อแท้ใจ จึงได้เข้าไปกราบลาอาจารย์ เพื่อกลับบ้านเกิดของตน ท่านอาจารย์ขอรับ ศิษย์ได้ศึกษาเล่าเรียนกับท่านมานานแล้ว แต่ศิษย์มีปัญญาทึบ ไม่สามารถรองรับความรู้ของอาจารย์ได้เลย ดังนั้นศิษย์จึงมากราบลาอาจารย์ เพื่อกลับไปยังเมืองพาราณสีขอรับ เมื่ออาจารย์ได้ยินเช่นนั้นก็ตอบไปว่า ศิษย์รัก เจ้าเป็นคนดี มีความขยันหมั่นเพียร อาจารย์เข้าใจดี เอาละ ก่อนที่เจ้าจะกลับไปยังบ้านเกิด อาจารย์อยากให้เจ้าท่องมนต์บทหนึ่งให้ได้เสียก่อน มนต์บทนี้มีความว่า คเตสิ คเตสิ กิงการณา คเตสิ อหังปิตังชานามิ ชานามิ แปลว่า ท่านพยายาม ท่านพยายาม ทำไม เรารู้ เรารู้ อาจารย์ได้ท่องมนต์บทหนึ่ง ซึ่งเป็นมนต์บทสั้นๆ ให้ชายหนุ่มได้ฟัง และอาจารย์ก็หวังจะช่วยเหลือศิษย์ให้มีความรู้ติดตัวเพื่อป้องกันภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า เมื่อศิษย์ได้มนต์ดังนั้นแล้ว ก็พยายามสวดท่องทุกวัน คเตสิ คเตสิ คเต เอ๊ะ ต่อว่าด้วยอะไรนะ ชายหนุ่มตั้งใจท่องมนต์จนในที่สุด คเตสิ คเตสิ กิงการณา คเตสิ อหังปิตัง ชานามิ ชานามิ เอาละ เจ้าจำได้ขึ้นใจแล้วใช่ไหมล่ะ แต่นี้ไป เจ้าจงหมั่นท่องมนต์บทนี้อยู่เป็นประจำนะ ขอรับท่านอาจารย์ หลังจากนั้นชายหนุ่มจึงกราบลาอาจารย์ กลับสู่เมืองพาราณสีบ้านเกิดของตน ในขณะนั้น ณ พระราชวังอันสง่างาม แห่งนครพาราณสี พระราชาแห่งนครพาราณสีกำลังประชุมกับอำมาตย์ ท่านอำมาตย์ขณะนี้ราษฎรของเรามีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรกันบ้างหรือเปล่า ขอเดชะ พระบารมีปกเกล้า ด้วยบุญบารมีของพระองค์ ประชากรต่างอยู่ดีมีสุขพระเจ้าข้า แต่พระราชาเมื่อได้รับฟังดังนั้นก็ยังไม่แน่พระทัย พระราชาต้องการทราบความจริง เราน่าจะได้รับรู้สภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริงจากปากของราษฎรจะดีกว่า อืม คิดได้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไร เมื่อคิดวิธีการแล้ว ในเวลาเย็นจึงปลอมพระองค์เป็นชาวบ้านธรรมดา เสด็จไปตามบ้านเรือนต่างๆ เนื่องจากทรงคิดว่าพวกชาวบ้านมักจะสนทนาปรับทุกข์กันในช่วงเวลาอาหารเย็น และแล้วในเวลาดึกของคืนหนึ่ง พระราชาพร้อมกับคนสนิทก็ได้เดินไปยังมุมหนึ่งของเมือง เอ๊ะ นั่นอะไรนะ โอ้ หลบไปทางนู้นก่อนจะดีกว่าขอรับ พระราชาและคนรับใช้ได้แอบซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ คอยซุ่มดูการกระทำของพวกโจรอยู่อย่างเงียบๆ เฮ้ย ขุดเร็วๆเข้าสิ ข้าก็รีบอยู่แล้วไม่เห็นหรือไง อย่าส่งเสียงดังสิ เดี๋ยวเจ้าของบ้านก็ตื่นหรอก พวกโจรนี่ขุดอุโมงค์อยู่นี่ จับตาดูพวกมันไปก่อน พวกมันกำลังจะเข้าไปขโมยของในบ้านหลังนั้นขอรับ เอาล่ะ เราอยู่ตรงนี้กันก่อนละกัน คอยรอโอกาสที่จะเข้าไปช่วยเหลือเจ้าของบ้าน ได้ขอรับ เอาเร่งมือกันหน่อยใกล้เสร็จแล้ว ในขณะที่พวกโจรกำลังจะเข้าไปขโมยของในบ้าน พวกเขาก็ได้ยินเสียง คเตสิ คเตสิ กิงการณา คเตสิ อหังปิตัง ชานามิ ชานามิ ท่านพยายาม ท่านพยายาม ท่านพยายามทำไม เรารู้ เรารู้ เมื่อพวกโจรได้ยินดังนั้นแล้ว จึงตกใจเป็นอย่างมาก เจ้าของบ้านรู้ตัวแล้วเพ่นดีกว่า ตัวใครตัวมันล่ะ เฮ้ย รอข้าด้วยสิ โอ้ย พระราชาและคนรับใช้ซึ่งได้เห็นเหตุการณ์มาโดยตลอด พระราชาเมื่อได้ทรงสดับมนต์บทนั้นและได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็ได้พูดขึ้นว่า นี่พวกโจรก็กลับไปหมดแล้ว เรากลับกันเถอะ ขอรับ ในวันรุ่งขึ้นพระราชาจึงมีรับสั่งให้นำชายหนุ่มนั้นมาเข้าเฝ้า ชายหนุ่มตกใจมาก นึกว่าตนเองได้กระทำผิดอาญาบ้านเมือง จึงยังไม่ยอมไปกับพวกทหาร นี่ในเมื่อแกไม่ได้ทำอะไรก็มากับพวกเราสิ เป็นโอกาสดีที่จะได้คุยกับพระราชา ท่านมีเมตตามากนะ อย่างนั้นหรือ ก็ได้ ข้าจะไปกับพวกท่าน เมื่อเข้าไปถึงยังท้องพระโรง ชายหนุ่มก็ได้ทำความเคารพพระราชา เมื่อพระราชาได้เห็นชายหนุ่มแล้วก็พูดขึ้นว่า เมื่อวานนี้เราได้ยินท่านท่องมนต์บทหนึ่ง ท่านจงสอนมนต์บทนั้นให้แก่เราด้วยเถิด เรายินดีจะให้ค่าตอบแทนอย่างงามทีเดียว โอ้ เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ มนต์บทนี้มีความว่า คเตสิ คเตสิ กิงการณา คเตสิ อหังปิตัง ชานามิ ชานามิ ท่านพยายาม ท่านพยายาม ท่านพยายามทำไม เรารู้ เรารู้ เมื่อชายหนุ่มได้สอนมนต์บทนั้นแก่พระราชา จนจำได้ขึ้นใจ และทูลให้พระองค์ทรงหมั่นท่องทบทวนมนต์อยู่เสมอๆ จากนั้นจึงถวายบังคมลากลับไปยังเรือนของตน และหลังจากนั้นไม่นานนัก ก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ท่านเสนาบดี เรียกข้ามามีอะไรหรือขอรับ ท่านกระบก การที่วางไว้ ท่านคงยังไม่ลืมนะ โอ้ แน่นอนสิท่าน งานใหญ่อย่างนี้ใครจะไปลืมได้ พรุ่งนี้เมื่อถึงเวลาแต่งหนวดและผมให้พระราชา ข้าก็จะส่งพระองค์ไปหายมบาลเอง ไว้ใจได้ เมื่อทั้งสองได้เข้าใจแผนการกันดีแล้ว ก็ต่างหัวเราะอย่างร่าเริง <laughs> ถึงเวลานั้นข้าก็จะได้ขึ้นครองบัลลังก์เป็นพระราชาองค์ใหม่ <laughs> ส่วนตำแหน่งเสนาบดีที่ว่าง ข้ากับผมขอรับไว้เอง เมื่อจบบทสนทนา ช่างกัลบกก็ได้เข้าไปหาพระราชา ถวายบังคมพระเจ้าข้า บัดนี้ถึงเวลาแต่งหนวดและผมของพระองค์แล้ว อืม ท่านกัลบกมาได้จังหวะทีเดียว ข้ากำลังรำคาญหนวดเคราและผมเสียเหลือเกิน มันเริ่มยาวแล้วล่ะ แต่งให้สวยๆเลยนะ ได้เลยพระเจ้าข้า ข้าพระองค์จะทำอย่างสุดฝีมือ เมื่อช่างกัลบกได้นำพระราชาไปนอนยังแท่นแล้ว ก็ได้ให้พระราชาทรงหลับตา และเมื่อมองซ้ายมองขวา สบโอกาส ช่างกัลบกก็เริ่มลงมือ ตายซะเถอะฝ่าบาท แต่เอ๊ะ รู้สึกมีดโกนจะทื่อไปหน่อย ลับมีดให้คมก่อนดีกว่า คราวนี้แหละ ฉับเดียวไม่มีเหลือ ในระหว่างนั้นพระราชาได้ท่องมนต์เพื่อทบทวนขึ้นพอดี ทำให้ช่างกัลบกเข้าใจว่าพระราชาคงรู้ถึงแผนการของตน คเตสิ คเตสิ กิงการณา คเตสิ อหังปิตังชานามิ ชานามิ ท่านพยายาม ท่านพยายาม ท่านพยายามทำไม เรารู้ เรารู้ ฮะ พระองค์ทรงรู้หรือนี่ ขอได้โปรดพระราชทานอภัยโทษแก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด เมื่อพระราชาได้ยินเช่นนั้น ก็คิดในใจว่า โอ้ ช่างกัลบกใจบาปนี่ คิดจะปองร้ายเราหรือนี่ เมื่อพระราชาได้ยินช่างกัลบกพูดเช่นนั้นก็พิโรธ ลุกพลุนพลันขึ้นจากที่ประทับในทันที เจ้าจงสารภาพความจริงมาทั้งหมด เจ้ากระบกใจคด เออ พระอาญาไม่พ้นเกล้า แผนการทั้งหมดก็คือ ช่างกระบกจึงกราบทูลแผนการทุกอย่างที่เสนาบดีวางไว้ เพื่อแย่งชิงราชบัลลังก์จากพระราชา เมื่อพระราชาทราบเรื่องราวทั้งหมด จึงสั่งให้ทหารไปจับเสนาบดีมา แล้วเนรเทศออกจากพระนครจนชั่วชีวิต เมื่อเหตุการณ์สงบลง พระราชาก็ทรงระลึกถึงชายหนุ่มผู้เป็นอาจารย์ ที่ทำให้พระองค์รอดชีวิตมาได้ จึงโปรดให้ชายหนุ่มมาเข้าเฝ้า ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ตามสบายเถิดท่านอาจารย์ นับแต่นี้ไปเราขอแต่งตั้งให้ท่านเป็นเสนาบดี แห่งนครพาราณสีนี้ ชายหนุ่มผู้มีความขยันหมั่นเพียร ได้รับการยกย่องนับถือจากพระราชาอย่างสมเกียรติ และได้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีแห่งพระนครพาราณสี ด้วยความผาสุกตลอดมา ความขยันหมั่นเพียรย่อมทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ